สวัสดีครับ ว่าเรื่องที่ง่ายก็ต้องเป็นไบโอมไม่ต้องงงตกใจเดี๋ยวผมสอนให้เอง โดยไบโอมมันคือระบบนิเวศไง โดยมีปัจจัยแรกทางกายภาพเช่น แสงสว่างความชื้นอุณหภูมิสองคือชีวภาพเช่นพืชสัตว์คล้ายกัน ต่อไปคือไบโอมบนบกและในน้ำ โดยบนบกแยกด้วยน้ำฝนอุณหภูมิมีสุนดาป่าสนทุ่งหญ้าป่าพันไพรวิถีชื่อทะเลทรายจำเอาไว้ไม่งั้นคงไม่ผ่านขึ้นกับเธอว่าเธอจะไม่จำอยู่สอนเธอจนเช้าคงทรมานนักว่าได้เกรดหนึ่งสี่ก็เกรดที่ว่าเธอจะไฟฟ้าและอนาคตจะทำงานในฝัน มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยาก tell you Take me up to you เธอรู้ไหม สามหนึ่งเรื่องที่เธอต้องการ Yeah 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 ทุนดาทุนดา อากาศหนาวเย็นผมหลากหลายของชีวิต นั้นมีเกี่ยวไร้เค็ม มอสโก เป็นพื้นที่อยู่ทุ่งทุ่งหิมะกวางเรนเดียร์ต่อมาคือป่าสนและไบโอมทุ่งหญ้าป่าสนก็สมชื่อมีแต่ต้นสนไง อุณหภูมิติดลบแต่ไม่เท่าทุนดา เป็นที่อพยพของสัตว์ป่าเขตหนาว ถัดมาคือทุ่งหญ้าเป็นพื้นที่โลกกว้าง ซึ่งมีหญ้าเป็นพืชพันธุ์หลักและมี มีต้นไม้ประปรายในส่วนบางพื้นที่ ป่าพันใบปลายปลายแต่ต้นไม้เยอะกว่า
อันนี้ฉันไม่ต้องพูดถึงตอนนี้คนเรียนต้องเข้าใจ ปริมาณความรักไปเยอะสุดภูมิอากาศความชื้น มีความหลากหลายของชีวิตมีเยอะที่สุดเท่าที่พูดมา
ไม่ว่าอะไรเธอต้องการ just tell me เพราะทุกคนอย่างที่ฉันอยากสอนเอง
ไบโอมทะเลทรายน้ำฝน
ทะเลทรายน้ำฝนน้อยที่สุดและในเวลากลางวันอากาศนั้นร้อนตั้งแต่แต่กลางคืน at night อากาศหนาวเย็นแต่ไงนี่แหละคือทะเลทรายจำมันเอาไว้ให้เกียรติน้ำจืดน้ำเค็มแล้วก็น้ำกร่อยคือไบโอมช้างน้ำลำธารแม่น้ำที่เป็นน้ำจืดที่มีอยู่
ที่สุดและในเวลากลางวันอากาศนั้นร้อน แต่ แต่ในอากาศหนาวเย็นแต่ยังไง ทรายจำมันเอาไว้ให้
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นมาคือน้ำเค็มมีความเค็มเยอะสุด ไม่ต้องงงอะไรมันก็คือทะเล และ under the sea มีสัตว์พืชมากมายหมึกหอยกุ้งปูปลาดาวทะเลโลมา ปะการังสาลายแพลงก์ตอนสั้นและพืชและไบโอมสุดท้ายคือไบโอมน้ำกร่อยที่น้ำจืดน้ำเค็มมาผสมด้วยกัน เป็นที่อนุบาลของสัตว์น้ำต่างๆ ขอบคุณครับ